ถ้าใครกำลังกินข้าวอยู่นะ กินอาหารคนเดียว เอาคลิปพี่ไปนั่งดูด้วยนะ เราจะได้กินข้าวร่วมกัน
อีเกิ้ง ชาแนล ลืม Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามากินส้มตำกันจ้า วันนี้พี่ตำส้มตำสามกษัตริย์จ้า ตำแตง ตำถั่ว แล้วก็มะละกอ แซ่บมาก มาเด้อมาเด้อ กินกับเส้นหมี่จ้า หมี่ อันนี้เอาหมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ เอามาลวก อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ไส้กรอกอีสานนะคะ ซื้อมาจากพี่คนไทยค่ะ ไม่ได้ทำเอง เดี๋ยวนี้สะดวกค่ะ เพราะว่ามีคนไทย มีพี่คนไทยขับรถมาขายให้ค่ะ สะดวกสบาย ซื้อของ กุนเชียงเราก็มีนะคะ ของทุกอย่างก็ซื้อกับพี่คนไทยหมดค่ะ แซ่บ ถ้าใครอยู่ที่นี่เนเธอร์แลนด์ก็สั่งพี่เขาได้นะคะ พี่นัทค่ะ พี่นัท จำชื่อแต่พี่นัทได้นะ ขายมีทุกอย่างเลย แซ่บ ตำใส่น้ำปูด้วยเนี่ย ละลายไม่หมดน้ำปู กะปิน้ำปูค่ะ กะปิน้ำปูของภาคเหนือก็มีขายนะจ๊ะ มีขายนะเจ้า แซ่บขนาด อันนี้ อะไรนะ ลูกกระถินเหรอ เม็ดกระถินอ่อนนะ เนี่ย ก็มีขายนะเนี่ย เห็นไหม ส่งมาต่างประเทศเยอะแยะของไทย แซ่บ ปลาหงปลาแห้ง ปลาหมึกหวานมีหมด คนไทยเอามาขายหมด ดีค่ะ มีของกิน แซ่บวะ มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าว แซ่บขนาด กินเสร็จก็จะไปลุยงานต่อจ้า เหลือเวลาอีก กินได้อีก20 นาที โอ้ย ติดคอ โอ้ยยังชั่ว โอ้ ตายแล้ว รีบจัด ค่อยๆเคี้ยวเด้อ ออเอ้ย ค่อยๆเคี้ยว จับ กินไวไปค่ะ ติดคอ เพื่อนๆเอาไว้ดูเป็นตัวอย่างนะ ไม่ดีนะ กินแล้วต้องเคี้ยวให้ละเอียดด้วย อันนี้รีบจะไปทำงานไง ก็เลย จัดนิดนึง แซ่บอ่ะ แซ่บเวอร์ ดู มองเห็นไหม มองเห็นปลาหุงไหม มาเด้อ ตำสามกษัตริย์จ้า ตำแตง มะละกอ ถั่วจ้ะ สามอย่าง แซ่บมาก อยากกินทุกตำไง ก็เลยผสมหมดเลยค่ะ สะใจมากเลย ปกติไม่กินผักนะคะนานๆกินที ครับ กระเทียม กินโดนกระเทียม ตำกระเทียมไปแหละ แดดร้อนค่ะวันนี้ 20 องศาอยู่ที่นี่ ร้อนมากเลย ช่วงโควิดคนไทยก็ยังมีอาหารการกินนะคะ อยู่นี่ อยู่ที่ว่า คุณมีตังค์ซื้อหรือเปล่า โอ้สิกินทันบ่น้อบาทเนี่ย ไส้กรอกก็อร่อยอ่ะ ไส้กรอกอีสาน แซ่บอยู่ด้วยค่ะ ของร้านพี่นัทค่ะพี่นัททำขายค่ะไส้กรอกอีสานแซ่บอยู่ค่ะ วันนี้หน้าสดเลย ดู ไม่แต่งหน้าเลยวันนี้ แต่ปกติก็สดบ่อยนะคะ สดสดวัยรุ่นชอบ แซ่บ มันก็ เห็นก็ทำคลิปกินไงแล้วก็ลองมั่งดิอะไรอย่างเงี้ย กินอาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ มันต้องแบบ ไม่ได้ใช้ช้อนนะใช้มืออะ ใช้มือแล้วแบบมันถึงใจมากเลย ใช้มือแล้วมันถึงใจค่ะเพื่อนๆมันแซ่บแซ่บเวอร์ แซ่บสะใจมาก ตัวเนี้ย ดูหน้าพี่ซะก่อน อวบอ้วนมาก อุ้ยไม่ใช่ดิ เต่งตึง อุ้ยไม่ใช่ดิสมบูรณ์ <laughs> ช่วงโควิดเนี่ย พี่กลัวพี่ไม่สบายพี่ก็เลยต้อง รักษาดูแลสุขภาพตัวเอง กินให้แบบมีสารอาหารครบถ้วนมีผัก มีเส้น มีหมูมีเนื้อหมู มีซีฟู้ดด้วยเข้ามา เนาะ ผลไม้มีหมด นี่แตงกวาบักฮงบักหุงมะละกอนะจ๊ะ ถั่วมีหมด กระเทียมก็ใส่เข้าไป เห็นอะไรนะ ในเฟซก็บอกกระเทียม ช่วย รักษาไม่มีโควิดเหรอ ส้มตำใช่ไหมส้มตำช่วยรักษาไม่มีโควิดนี่พี่จัดเรียบร้อยโควิดไม่ก้ำกลายจ้ะ จับ จากโมงเหรอ ต้องรีบไปทำงาน รีบกินรีบไปทำงานค่ะ โอ้กุ้ง แฟนซื้อมาฝาก น่ารักมากเลยค่ะ รู้ว่าชอบกินกุ้งไงซื้อมาฝาก กินมา3 วัน 4 วันแล้วมั้ง ได้เป็นอาทิตย์เลี้ยง <laughs> ยังไม่หมดเลยเนี่ยอันนี้ล็อตสุดท้ายล็อตสุดท้าย แฟนซื้อของมาฝากต้องกินให้หมดค่ะ แฟนจะได้แบบดีใจไง ปลื้มปลื้ม กุ้ง ติดปาก กินไปดูเวลาไป เดี๋ยวต้องไปทำงาน อุ๊ย หล่น เสียงดัง แป๊ะ กรอบได้ใจมาก คนอยู่ในแลนด์อยากกินสั่งเลยนะจ้า สั่งเลยจ้า ช่วยๆกัน เพราะว่า อะไรนะ ช่วยๆกันซื้อ เงินจะได้หมุนเวียนไหลเวียน ไม่ไปไหน อยู่นี่แหละ อยู่กับคนไทยด้วยกันนั่นแหละ ไม่ไปไหน ซื้อกัน กินของไทย กินของไทย ใช้ของไทยเหรอ ช่วยๆกันค่ะ คนไทยจะได้อยู่รอดต่อไป ช่วยๆกันเนาะ ช่วงนี้ยิ่งโควิดด้วย ไม่ต้องไปถึงร้านจีนเลย ไปสั่งที่คนไทยเขามาส่งถึงบ้านเลยจ้า แม่ค้าคนไทยก็มีหลายเจ้านะ ลองดูในเฟซอะ สั่งกินเอา สำคัญก็สั่งแล้วก็จ่ายเงินเขาก่อนด้วยนะ เดี๋ยวมีปัญหาทวงตามกันทีหลังอีก เนาะ อยากกินก็จ่ายก่อนสัก 50% ใช่ไหม หรือว่าจ่ายไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวเขาก็ส่งมาให้แหละ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่มีเงินหมุนนะจ๊ะ แม่ค้าก็ได้ แซ่บอ่ะ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บขนาด ดูกินไปดูเวลาไป โอ้ ตายแล้ว เฮ็ดให้ทันเวลา ถ้าคลิปนี้ไปอยู่ตอนกลางคืนแล้วใครเห็นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าท่านอาจจะอยากกินได้ค่ะ แบบ ไส้กรอกนี่ก็อร่อยเนี่ย อันนี้แช่ฟรีซไว้เพิ่งมาละลายเมื่อวาน อร่อยอ่ะ วันนี้พี่สะใจมากเลยค่ะน้องๆ พี่แบบว่าคิดถึงมากเลย เมนูบ้านๆอย่างเงี้ย แล้วก็มีผักแบบนี้ นานๆจะกินทีค่ะ เดี๋ยวพี่คายก่อนมันหยาบอ่ะ กระถิน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่กระถินเหรอ มันหยาบอ่ะ สงสัยพี่จะต้องไปละเพื่อนๆ กินไม่ทัน ต้องไปรีบไปทำงานละ มีนัดกับหัวหน้าไว้ด้วย มีนัดคุยกับหัวหน้าไว้ด้วยไม่รู้คุยอะไร เดี๋ยวหัวหน้ามา ต้องรีบไป สงสัยเก็บไว้กินตอนเย็นอีกรอบนึงอะจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นส้มตำนี่ไม่เคยทิ้งอะไรของเลยนะ แต่ปกติของกินก็ไม่ค่อยทิ้งหรอก ชอบแบบค่อยๆเก็บกินจนหมดเลยอะเสียดายเนาะ ของเป็นเงินหมดทุกอย่าง แซ่บ อร่อยครับ แซ่บครับ นัวขนาด หมดเวลาต้องไปทำงานแล้วจ้ะ ขี่จักรยาน กุนเชียงก็อร่อย กุนเชียงเจ้านี้อร่อยอ่ะ แซ่บมากเลย เห็นว่า กุนเชียงเจ้านี้มันมาจากเยอรมันนะ คนไทยทำขาย คนไทยก็เก่งเนาะ ทำกุนเชียงขายเนาะ เก่งอย่างเลยอ่ะ ทำอร่อยด้วยนะ รสชาติเหมือนบ้านเราเป๊ะเลยอ่ะ อร่อยกว่าบ้านเราอีกนะเนี่ย ทำอร่อยจัง วันนี้กล้องก็อาจจะแบบเอียงๆนิดนึง ไปละไปละ ถ้าใครกำลังกินข้าวอยู่นะ กินอาหารคนเดียว เอาคลิปพี่ไปนั่งดูด้วยนะ เราจะได้กินข้าวร่วมกันนะจ๊ะ ทานอาหารให้อร่อยนะจ๊ะ